喜欢的原因 สาเหตุที่รักเธอ 喜欢的原因 สาเหตุที่รักเธอ 母亲正在和儿子谈论他的女朋友 คุณแม่กับลูกชายกำลังพูดถึงว่าที่ลูกสะใภ้ 母亲正在和儿子谈论他的女朋友 คุณแม่กับลูกชายกำลังพูดถึงว่าที่ลูกสะใภ้ 母亲问他为什么喜欢你 คุณแม่ถามว่าทำไมเธอถึงชอบลูกล่ะ 母亲问他为什么喜欢你 คุณแม่ถามว่าทำไมเธอถึงชอบลูกล่ะ 那很简单，儿子谦虚他说，他认为我英俊、能干、聪明、风趣。มันง่ายมากครับ ลูกชายของเขาพูดอย่างสุภาพ เธอคิดว่าผมเป็นคนหล่อ เก่ง ฉลาด และมีอารมณ์ขัน 那很简单，儿子谦虚他说，他认为我英俊、能干、聪明、风趣。มันง่ายมากครับ ลูกชายของเขาพูดอย่างสุภาพ เธอคิดว่าผมเป็นคนหล่อ เก่ง ฉลาด และมีอารมณ์ขัน 那你为什么喜欢他呢？แล้วทำไมลูกถึงชอบเธอล่ะ 那你为什么喜欢他呢？แล้วทำไมลูกถึงชอบเธอล่ะ 我就是喜欢他，认为我英俊、能干、聪明、风趣。ผมชอบเธอเพราะว่าเธอคิดว่าผมเป็นคนหล่อ เก่ง ฉลาด และมีอารมณ์ขันครับ 我就是喜欢他，认为我英俊、能干、聪明、风趣。ผมชอบเธอเพราะว่าเธอคิดว่าผมเป็นคนหล่อ เก่ง ฉลาด และมีอารมณ์ขันครับ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ